สวัสดีค่ะทุกคนแบมบี้นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอใหม่นะคะ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะการสมัครและสัมภาษณ์ปริญญาเอกนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อปริญญาเอกที่เนเธอร์แลนด์นะคะ อาจจะแตกต่างกับเอ่อปริญญาเอกในประเทศอื่นๆเนาะหรือว่าอย่างที่ไทยเองนะคะ เพราะว่าปริญญาเอกที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ Open Position นะคะ ที่เปิดให้คนจากทั่วโลกนะคะ สมัครนะคะ เหมือนเป็นตำแหน่งงานเลย แล้วก็ไม่ใช่แนวๆว่าจะลงทะเบียนเพื่อเป็นนักศึกษาซะทีเดียวนะคะ ซึ่งการที่เขาเปิดให้สมัครทั่วโลกเป็นตำแหน่งงานเนี่ยมันก็เอ่อทำให้การแข่งขันสูงนะคะ แล้วก็ในทางกลับกันสวัสดิการมันก็ดีเหมือนเหมือนการทำงานเลยนะคะ เขาจะมองว่านักศึกษาปริญญาเอกที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเหมือนกับเอ่อทำงานเป็นนักวิจัย แต่ว่าพอทำจบสี่ปีแล้วมันจะได้ดีกรีปริญญาเอกเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีเนาะแล้วก็เอ่อประเทศเนเธอร์แลนด์ก็เป็นหนึ่งในประเทศลำดับต้นๆเลยที่ให้สวัสดิการนักศึกษาปริญญาเอกดีนะคะซึ่งเงินเดือนหลังหักภาษีจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะคะ ถึงประมาณ หนึ่งแสน บาท โดยจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสุดท้ายก็คือปีที่สี่นะคะ เขามีสวัสดิการให้นะคะ มีโบนัสเป็นเอ่อเหมือนเงินเดือนเดือนที่สิบสามอะค่ะ ก็คือได้เอ่อเงินเดือนเพิ่มอีกหนึ่งเดือนในตอนสิ้นปีอะค่ะ แล้วก็มีโบนัสกลางปีด้วยของยุโรปมันจะเป็นแนวๆแบบว่าเอ่อเงินที่เขาให้เพื่อให้ไป holiday อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือสวัสดิการดีมากนะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับการเรียนปริญญาเอกอย่างเช่นที่ประเทศไทยนะคะ ที่สวัสดิการก็จะแตกต่างกันไป หรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะเลือกที่จะเอ่อใช้ทุนของตัวเองในการเรียนนะคะ แต่ว่าสำหรับแบมบี้เองมองว่าการเรียนปริญญาเอกมันเป็นระยะเวลาที่นาน แล้วก็จากประสบการณ์ตัวเองด้วยที่เคยทำงานแบบที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนนะเนาะคือเหมือนกับเป็นแนวๆเป็น intern ที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้มันส่งผลต่อสภาพจิตของเราเหมือนกันเนาะมันส่งผลต่อเหมือน self self esteem ความภูมิใจในตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสวัสดิการที่ดีมันก็ทำให้เรามีแรงที่จะทำงานต่อนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นข้อดีเนาะ แล้วก็เอ่อส่วนมากนะคะ จากประสบการณ์ที่จะเห็นว่า output ที่เขาคาดหวังเนี่ย ก็คือการตีพิมพ์งานวิจัยปีละชิ้นนะคะ ซึ่งสี่ปีก็คือหมายถึงสี่ผลงานเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเหมือนแบบ peer review article ในเอ่อ คิว วัน journal เนาะเหมือนที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ตรงนี้ที่เห็นที่วิดีโอแบมบี้บังอยู่เนี่ยก็คือเอ่อเป็นเอ่อ Research University เนาะหรือว่ามหาวิทยาลัยที่เอ่อเป็นตรีโทเอกนะคะของที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งตรงนี้บี้ก็อยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเนาะที่ผ่านการสัมภาษณ์มานะคะของมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่าอูเทรคเนาะอยู่ที่เมืองอูเทรคซึ่งเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในหมู่ของ expat นะคะในเนเธอร์แลนด์เนาะ หลายๆคนก็บอกว่าสวยกว่าอัมสเตอร์ดัมนะคะก็ <laughs> ซึ่ง แบมบี้ก็เจอ vacancy นี้ใน LinkedIn เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเช็คได้ตาม LinkedIn เลยแบบ search ว่า พี เอช ดี ที่เนเธอร์แลนด์นะคะหรือว่าจะเข้าไปตามเว็บไซต์ของมหาลัยเลยก็ได้นะคะเขาจะมีเขียนเป็น vacancy เนาะแบบ พี เอช ดี vacancy นะคะทุกคนก็สามารถไปเช็คดูได้เขาจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆแล้วก็ การเรียนปริญญาเอกที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้อิงกับภาค ภาคการศึกษานะคะสามารถเริ่มได้ตลอดทั้งปีมันเหมือนเป็นตำแหน่งงานนะเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อิงกับภาคการศึกษาค่ะสามารถ เขาจะเปิดรับตลอดทั้งปีแล้วก็เราสามารถเรียนได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่แบมบี้สมัครไปนะคะก่อนอื่นต้องบอกว่า background บี้นะคะมาจาก ecology เนาะแล้วก็จบปริญญาโท ด้วยทุน Erasmus Mundus ที่ยุโรปนะคะ แบมบี้สมัครไปเป็นตำแหน่งที่เขา หานักศึกษาปริญญาเอกมาทำโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่า predefined project ก็คือเขามีไอเดียอยู่แล้วว่าอยากให้โปรเจกต์ไปในทิศทางไหนแล้วก็ มันจะมี field work ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ background บี้มัน ค่อนข้างตรงกับโปรเจกต์นี้มากๆเนี่ยแบมบี้ก็ ผ่านสัมภาษณ์ เขาเรียกว่าไม่ใช่ผ่านสัมภาษณ์ได้รับเลือกในการสัมภาษณ์รอบแรกนะคะโดยที่ เอ่อแบมบี้จะบอกไทม์ไลน์คร่าวๆว่าตั้งแต่วันปิดรับสมัครเนี่ยจนถึงวันที่กระบวนการ การสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณสองเดือนนะคะซึ่งก็ถือว่ายาวนานอยู่เหมือนกันเนาะ เมื่อแบมบี้ได้รับ อีเมลนะคะตอบรับก็คือภายในสองอาทิตย์หลังจาก การวันที่เขาปิดรับสมัครเนาะเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกคนที่สมัครว่าคุณได้รับคัดเลือกเพื่อไปสัมภาษณ์ไหมนะคะ ซึ่งแบมบี้ก็ได้รับ คัดเลือกให้ไปสัมภาษณ์รอบแรกเนาะ โดยการสัมภาษณ์นะคะจะมีอยู่สองรอบเนาะ สัมภาษณ์รอบแรกนะคะเขาจะขอให้เรานำเสนอสิ่งที่เราเคยทำมาอย่างเช่นที่สิปริญญาโทนะคะแล้วก็เตรียม presentation ไปเนาะ เป็นเวลาแปดนาทีนะคะแบมบี้ก็ต้องพูดตั้งแต่ ต้นจนจบว่าเราทำอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ ผลที่เราได้ทำมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจาก present เขาก็จะถามคำถามที่ ทั้งทั่วไปทั้งเกี่ยวกับโปรเจกต์เราแล้วก็เกี่ยวกับโปรเจกต์เขานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นว่าเออทำไมเราถึงอยากจะเรียนปริญญาเอกในช่วงเวลานี้ทำไมมันถึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะเรียนปริญญาเอกหรือว่าคำถามอะไรประมาณนี้ค่ะแบบจุดแข็งจุดอ่อนเขาไม่ได้ถามซะทีเดียวแต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถนำเสนอได้เลยค่ะ อ่าแล้วก็เอ่อสัมภาษณ์รอบแรกของบี้เป็นสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะ หลังจากสัมภาษณ์รอบแรกไป การสัมภาษณ์เนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขาก็แจ้งว่าแบมบี้ผ่านสัมภาษณ์รอบแรกนะคะ ซึ่ง ตั้งแต่รอบแรกเขาก็บอก แบมบี้แต่แรกเลยว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงมาก คือมีคนสมัครมา สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ แต่ว่า เขาคัดเลือกแค่สี่คนที่จะมาสัมภาษณ์รอบแรกค่ะ ซึ่งแบมบี้เป็นหนึ่งในสี่คนนั้นนะคะ แล้วก็ได้รับแจ้งว่าแบมบี้ผ่านเพื่อไปสัมภาษณ์รอบที่สองต่อนะคะ ตรงนี้บี้ก็ดีใจ แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะขอข้อมูลเรื่อง transcript ของ ปริญญาตรีปริญญาโทของเรานะคะ ว่าเราเรียนอะไรมาบ้างได้เกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะขอให้เราเขียน research proposal นะคะจำนวนสองหน้ากระดาษ ก็เป็นเหมือนที่เคยทำเลยค่ะ ก็เขียน background ว่าจากข้อมูลที่เขาให้มาเราอยากจะทำโปรเจกต์ไปในรูปแบบไหน แล้วก็ จะใช้ method แบบไหน แล้วก็ timeline ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ ออกแนวคร่าวๆมากกว่าค่ะ ว่าเราจะทำอะไรช่วงไหนเมื่อไหร่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะขอ referee คนที่จะมารับรองเรานะคะสองคน แล้วก็ให้ contact ไปนะคะ เป็นอีเมล เพื่อให้เขาไปติดต่อกัน เพื่อขอข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ ไปสัมภาษณ์รอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองเนี่ยเราเดินทางไปสัมภาษณ์ที่แคมปัสเองนะคะ ที่อูเทรคนะคะ ซึ่งทางมหาลัยเนี่ยจะ cover ค่าใช้จ่ายค่าเดินทางต่างๆให้นะคะ ตรงนี้เราก็ได้ไปเจออาจารย์ทั้งสี่คนที่เป็นคนสัมภาษณ์เราตั้งแต่รอบแรกเนาะ ซึ่งทั้งสี่คนนี้เขาเป็นเอ่อเป็นว่าที่ที่ปรึกษาสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ อ่า แล้วก็ไปแล้วก็ แล้วก็เดินทางไปแคมปัสนะคะสำหรับการ present รอบที่สองมันเป็น in person เนาะ ก็เป็น เป็นห้องเหมือนห้องประชุมเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์ไปแล้วก็ไปต่อ แล้วก็ present ว่า อ่า นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าจะทำในอีกสี่ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ถามคำถาม หลังจากที่เรานำเสนอเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ซะส่วนมากว่าเออเรามีแผนจะ เออเรามีแผนจะ เขาเรียกว่าอะไร deal กับ challenges ยังไงอะแต่ว่า เพราะว่าในแต่ละโปรเจกต์มันก็จะมีความท้าทายที่ไม่เหมือนกันเนาะเขาก็จะถาม ในรายละเอียดนะคะ ว่าเออทำไมถึงถึงมอง โปรเจกต์ไปในเส้นทางนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับของที่เนเธอร์แลนด์เขาก็ย้ำนะคะว่า สำหรับปริญญาเอกที่นี่ ตัวนักศึกษาเองจะต้องเป็นคนที่จะกลายเป็น expert ในด้านนั้นๆนะคะ เขาอยากจะให้มั่นใจว่าเราจะเป็นคนที่ lead โปรเจกต์ของเราเองนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาจะเหมือน stand by นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ confirm ไปว่าเออที่ผ่านมาประสบการณ์เราเราก็เป็นคนที่ lead โปรเจกต์มาโดยตลอด แล้วก็ lead paper ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ เบบี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เขามองหาเนาะ อ่า แล้วก็หลังจากสัมภาษณ์นะคะ เอ่อ สัปดาห์ต่อมาแล้วก็รู้ผลเนาะ ปรากฏว่าเราไม่ได้นะคะ ก็อกหักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสัมภาษณ์ไปสองรอบแล้ว แล้วก็ไปเจอเขาตัวต่อตัวด้วยเนาะ แต่ว่าอ้อแล้วก็หลังจากสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเนี่ยแบมบี้ได้คุยกับนักศึกษาปีสองของที่นั่นนะคะ ปริญญาเอกปีสองทั้งสองคนที่เอ่ออยู่ที่มหาลัยเพื่อจะถามเขาว่าเออการใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้นะคะ หลังจากสัมภาษณ์สองรอบอ่าก็เสียใจเอ่อผิดหวังอยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยติดต่ออาจารย์ที่สัมภาษณ์ไปนะคะว่าเอ่อมีตรงไหนที่เราจะปรับปรุงได้บ้างเพื่อให้การเอ่อการสัมภาษณ์หรือสมัครครั้งต่อๆไปของเราเราทำได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อตัวเราเองด้วยเนาะแล้วก็อาจารย์เขาใจดีนะคะเขาก็เอ่อให้กำลังใจเราเนาะบอกว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ เพราะว่าจริงๆแล้วอะโปรไฟล์เรามันเอ่อดีมากไม่งั้นเขาไม่เรียกเข้ามาสัมภาษณ์หรอกจากคนแบบทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลหลักๆ มันก็เป็นที่เอ่อที่ว่าโปรเจกต์นะคะ มันจะอยู่ที่อินโดนีเซียเนาะแล้วก็เราเป็นคนไทยนะคะเขาสุดท้ายแล้วเขาเลือกเอ่อ candidate คนหนึ่งที่เป็นคนอินโดนีเซีย เพราะว่าจริงๆมันก็เอ่อ practical นะคะเขาไม่ได้บอกอย่างนี้โดยตรงนะพี่พูดให้ฟังเฉยๆว่าสำหรับในมุมมองเขานะคะเขาก็เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะทำโปรเจกต์นี้เนาะแล้วการที่เอ่อ candidate คนหนึ่งเขาเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วเขาทำวิจัยที่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วนะคะ มันก็เป็นข้อได้เปรียบที่ก็ make sense แล้วก็เถียงไม่ได้ แต่เราก็เอ่อก็ขอกำลังใจเขาอะนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ท้อเนาะแต่ว่าถ้าเหนื่อยเราก็พักนะคะ แล้วก็ไปต่อ ก็เลยอยากจะมาส่งกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่มองหาปริญญาเอกอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะเอ่อถ้าเราถ้าเอ่อถ้าเราหาเอ่อตำแหน่งที่มันสอดคล้องกับ background เรา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองสมัครดูนะคะ มันมีสิทธิ์ที่เราจะได้ค่ะ แต่ก็การแข่งขันก็สูงมากจริงๆ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเอ่อมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้บี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ